สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรก็มาอยู่ที่วัดหัวสวนนะครับ มาชมพระอุโบสถหรือโบสถ์นะครับ ที่สร้างจากสแตนเลสทั้งหลังเลยครับพี่น้อง นี่งดงามอีหลีนะครับ วัดหัวสวนก็อยู่ที่แปดริ้วครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นโบสถ์ที่สร้างจากสแตนเลสทั้งหลังเลยนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมข้างในกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดโบสถ์นะครับ พระอุโบสถนะครับ ที่สร้างจากสแตนเลสทั้งหลัง อยู่ที่วัดหัวสวนนะครับ นี่หลังจากเฮาขึ้นชมเจดีย์แล้วนะครับ ก็มาชมโบสถ์สแตนเลสทั้งหลังนะครับ เดี๋ยวสิงามส่ำใดเข้าไปชมข้างในกันครับ นี่ครับพี่น้อง ก็เป็นโบสถ์ที่สร้างจากสแตนเลสนะครับ นี่เป็นสแตนเลสทั้งหลังเลยนะครับพี่น้อง สวยงามอีหลี เดี๋ยวไปชมไหว้พระข้างในกันนะครับ หม่องนี้ก็วัดหัวสวนนะครับ ก็อยู่แปดริ้วนะครับ ฉะเชิงเทราครับพี่น้อง นี่หลังจากเข้าไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาชมภายในพระอุโบสถนะครับ นี่ครับพี่น้อง งดงามอีหลีนะครับ ภายใน มาก็สิมีสมุดเยี่ยมนะครับ เพิ่นก็สิมีสมุดเยี่ยมให้ลงชื่อนะครับ นี่ครับพี่น้อง ลงชื่อผู้มาเยือน เดี๋ยวลุงจักรก็สิได้ลงชื่อนะครับ นี่ครับพี่น้อง วันที่ 19 ก็ลงสมุดเยี่ยมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็มาไหว้พระประธานนะครับ เมื่อกี้เฮาก็ได้ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาไหว้พระพุทธมหาลาภนะครับ นี่เป็นพระพุทธมหาลาภ ก็อยู่ภายในโบสถ์สแตนเลส วัดหัวสวนฉะเชิงเทรานะครับ พี่น้อง งดงามอีหลีนะครับ สำหรับภาพกิจกรรมผนังรอบๆก็เพิ่นก็ติดภาพสกรีนนะครับ เป็นรูปพุทธประวัตินะครับ นี่สวยงามอีหลีครับพี่น้อง รอบๆเลยนะครับ นี่ครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชมแวะทำบุญได้เด้อครับพี่น้อง อยู่ติดถนน 304 นะครับ เส้นทางระหว่างฉะเชิงเทราพนมสารคามนะครับ เฮาก็สิเหลียวเห็นพระมหาเจดีย์องค์บักใหญ่ตั้งอยู่นะครับ ข้างทาง อยู่ใกล้ๆถนนนะครับ เข้ามาข้างในก็สิเป็นโบสถ์สแตนเลสหม่องนี้ล่ะครับนี่ แห่งเดียวในฉะเชิงเทรานะครับ ก็มาชมมาทำบุญนะครับ โบสถ์สแตนเลสหนึ่งเดียวในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วัดหัวสวน พุ้นครับ ทางพุ้นเฮาก็สิเหลียวเห็นเจดีย์สแตนเลสนะครับ ที่ลุงจักรพาขึ้นไปชมมา นี่สวยงามอีหลี สุดยอดเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ มีความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้มีแต่ความสำเร็จ ค้าขายร่ำรวย ทุกๆคนเด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ